ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tower of Fantasy อยู่กับผม ZixmaOne ครับ แล้ววันนี้เรายังอยู่กันในเซิร์ฟอินเตอร์นะครับ วันนี้ฮะเพื่อนๆ เราจะมาเจาะลึกกันว่าระบบกาชาในตัวเกมเกมนี้กาชาที่เป็นการเติม cash การเติมเงินเข้าระบบนะครับว่ากาชาเนี่ยเขาเป็นมิตรกับเราหรือไม่เป็นมิตรกับเรา เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ซิกมาก็จะทำการเปิดกาชาให้ดูด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเปิดกาชาเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในเรื่องของความเป็นมิตรของกาชาในเกม Tower of Fantasy กันครับผมเริ่มต้นนะฮะเราเข้าไปที่กาชาใช่ไหมแล้วพี่ซิกมาจะอธิบายแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเรียกว่าลูกบอลแล้วกันนะครับอ่ะลูกบอลสีทองกับสีม่วงเนี่ยนะครับสามารถหาได้จากการผจญภัยในเกมหรือทำ quest ต่างๆภายในเกมนะฮะอันเนี้ยฟรีนะครับแต่ว่าสามารถใช้ในส่วนของ point ที่เป็นทำจากอีเวนต์หรือ cash มาแลกเป็น point เนี่ยแลกเป็นลูกบอลตัวเนี้ยได้เหมือนกันนะครับลูกบอลสีทอง แล้วในตัวกาชาครับณ patch ปัจจุบันล่าสุดวันนี้ที่ลงคลิปนะครับก็จะมีอยู่สี่หน้าต่างแบบนี้นะครับหน้าต่างแรกครับจะเป็นการสุ่มกาชาใช้ลูกบอลสีทองอันนี้จะเป็นกาชา rate ทั่วไปที่สามารถได้ เอส อาร์ เอส อาร์ เป็น rate ที่ว่าไม่เกลือเท่า rate ตัวลูกบอลสีม่วงแบบนี้นะฮะลูกบอลสีม่วงเนี่ยต้องบอกว่าเป็น rate ที่ค่อนข้างออกเกลือบ่อยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยดูรายละเอียดนะครับว่าลูกบอลสีทองสีม่วงเนี่ยมีรายละเอียด เอส อาร์ เอส อาร์ ยังไงนะฮะแล้วก็ไปดูหน้าต่างถัดไปฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับการสุ่มกาชาเกี่ยวกับตัวชิปที่เอามาพัฒนาส่วนอาวุธของเราอะนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนชิปนะแล้วก็อีกสองหน้าต่างที่มันจะมีคำว่าอัพขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะเป็นกาชาตามฤดูกาลหรือตาม patch นั่นเองนะครับซึ่งจะมีน้องตัวไหนโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องรออัปเดต patch นะครับแล้วเขาก็จะมีระยะเวลาจำกัดในกาชาตัวนี้เขาก็จะบอกวันอย่างชัดเจนนะครับอันนี้เป็นส่วนของตัวละครแล้วอัพด้านล่างเนี่ยจะเป็นส่วนของตัวชิปนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นชิปในระดับ rare ที่มี drop rate เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะอันนี้ก็คือทั้งสี่หน้าต่างนะครับเป็นกาชาตาม patch กับกาชามาตรฐานปัจจุบันนะครับแล้วสังเกตว่ากาชาตาม patch นะจะเป็นลูกบอลที่ต่างออกไปนะครับเป็นสีส้มอันนี้ก็น่าจะต้องใช้ cash ในการเติมแล้วแลกเพื่อซื้อนะครับผมหรือทำ quest ได้แต่ไม่สามารถได้จากการผจญภัยนะที่เกี่ยวกับสีส้มนะครับแต่อาจจะได้จากการทำ quest อยู่นะครับแล้วทีเนี้ยเรามาเริ่มต้นที่หน้าต่างแรกก่อนเลยนะครับกาชามาตรฐานเนี่ยนะครับสังเกตว่ากาชามาตรฐานเนี่ยเวลาเราเปิด แปดสิบ กาชานะครับเขาจะการันตี เอส เอส อาร์ มาหนึ่งตัวแล้วจะมีคำถามขึ้นมาว่าถ้าหากเราได้ เอส เอส อาร์ ก่อนที่จะถึง แปดสิบ ล่ะขีดตรงนี้มันจะรีกลับไปเป็นศูนย์เลยหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่ครับถ้าได้ เอส เอส อาร์ กี่ตัวก็ช่างนะครับในตัวขีดตัวนี้มันก็จะอยู่เท่าเดิมนะครับเพิ่มขึ้นตามที่เราเปิดกาชาอ่ะอันนี้คลายข้อสงสัยคำถามที่หนึ่งไปแล้วนะครับแล้วก็เจ้ากาชาตัวนี้นะครับหากเราเปิดสิบบอล นะครับเขาก็จะการันตี เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ โดยการสุ่มนะ อย่างต่ำเป็น เอส อาร์ ให้เราเลยนะครับผม เอส อาร์ ก็คือสีม่วง เอส เอส อาร์ ก็คือสีทองนะครับอ่ะอันนี้คือการันตีนะ ถ้าเปิด สิบ แต่ถ้าหากว่าเราเต็มหลอด แปดสิบ ก็จะการันตี เอส อาร์ ก็คือสีทองนั่นเอง นะครับผมอ่าแล้วอันนี้ก็คือ rate ทั่วไปนะฮะว่า เอส เอส อาร์ ออกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัว เอส อาร์ ออกกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวชิปนี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราเปิดไปครบ สี่สิบ roll เราก็จะการันตีในตัว เอส เอส อาร์ ชิปสีทองนะครับอ่ะถ้าเรา เปิด สิบ เราจะการันตี เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมิตรมากเลยนะ เปิด สิบ ก็ได้การันตี เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ แล้วนะครับอ่ะแต่ถ้าเปิดทีละอันก็คงจะไม่ได้การันตีอ่ะแนะนำว่าเก็บครบ สิบ ไม่ว่าจะเป็นทุกกาชาเนี่ยนะครับ ครบ สิบ ค่อยเปิดแล้วกันนะครับ มาดูส่วนของตรงนี้ดีกว่าที่เป็นกาชาตามฤดูกาลนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ครบ แปดสิบ ปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะการันตี เอ เอส อาร์ เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าได้ เอ เอส อาร์ มาแล้วตัวนี้ก็ยังไม่ดีนะ เขาก็จะไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับผม แต่มีคำถามเกิดขึ้นมาว่าตัวที่เป็นตามฤดูกาลเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่ามันหมดแล้วเราจะสามารถหาได้จากกาชาธรรมดาหรือกาชามาตรฐานที่ไม่ใช่ตามฤดูกาลหรือเปล่าคำตอบก็คือหาได้ครับ จริงๆมันหาได้ตั้งแต่ตอนที่ตัวที่ตามฤดูกาลเนี่ยครับมันไม่ใช่เป็นตัว Unlimited นะ คือกาชาตามฤดูกาลเนี่ยต้องบอกว่าเขาคือกาชาที่เพิ่ม drop rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวตัวนั้นใน patch patch นั้นนะครับผมอ่ะสังเกตว่าจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหม เนี่ยครับไม่ใช่ว่าเปิดกาชาตัวนี้ถึงจะได้ตัวนี้กาชาอื่นไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราสังเกตว่าเนี่ยอย่างฤดูกาลเนี้ยเป็นน้องแม่ชีตัวนี้ใช่ไหม ถ้าสมมติเราขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกาชามาตรฐานแล้วเราคลิกดูเนี่ยสังเกตว่าเราก็ยังมีโอกาสได้น้องแม่ชีเหมือนเดิมเห็นไหมครับ นี่นะครับเพียงแค่ว่า มันจะเฉลี่ยเท่าๆกันนะครับ หัวเฉลี่ยมันจะเท่าๆกัน เอส เอส อาร์ นะครับ มันก็จะไม่ได้แบบเปิดแล้วจะเน้นแค่ตัวแม่ชีนะครับ แค่แบบว่าถ้าเราไปเปิดตามฤดูกาลตัวแม่ชีก็จะออกบ่อยแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็คลายข้อสงสัยแล้วเนาะว่าตัวที่เป็นตามฤดูกาลอ่ะเขา unlimited หรือเปล่า สรุปว่าไม่ unlimited นะครับ ก็สามารถหาได้จากกาชาทั่วไปเหมือนกัน แค่เราอยากเน้นตัวฤดูกาลแล้วก็มากาชาตรงนี้นะครับ ต่อไปอีกระบบหนึ่งนะครับ ระบบในส่วนของตรงนี้ฮะที่เป็นรูป S นะครับ ให้เรามาดูนะทุกๆการเปิดกาชา อันนี้เป็นกาชาพื้นฐาน ถ้าเราเปิดกาชาพื้นฐานเราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมสีเหลืองแล้วกันนะครับ เราจะได้สามเหลี่ยมสีเหลืองมานะครับ แล้วเราคลิกไปปุ๊บ สังเกตว่าเราจะเห็นร้านแบบนี้ นะครับ คือตอนนี้มันมีในส่วนที่ล็อกไม่ให้เราซื้อกับส่วนที่เปิดนะครับ พี่ซิกมาได้เปิดแล้วได้ตัวสีทอง เอส เอส อาร์ เป็นตัวดาบเนี่ยนะครับ มันก็เลยปลดล็อกมานะครับ แล้วทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเปิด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 ไปเรื่อยๆเลยไม่เจอตัวดาบสักทีนะครับ เปิดไปจน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งแล้ว แล้วก็ได้ตัวสามเหลี่ยมกลับมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง เราสามารถซื้อดาบเนี่ยนะครับในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ สามเหลี่ยมสีเหลืองมาได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปสุ่มนะครับถ้าหากว่าเปิดไม่โดน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งดันไปได้ตัวอื่นอย่างเงี้ยนะครับ คือการซื้ออาวุธซ้ำอ่ะเขาเอามาเพื่อปลด awake ให้อาวุธมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น หรือจะซื้ออุปกรณ์ในการปลด limit level อะไรก็ได้นะฮะ อ่าแต่แนะนำว่าลองเก็บเยอะๆแล้วซื้อตัวที่ปลด Awake ดีกว่านะครับ มันจะได้ไปไวนะเรื่องอาวุธ อันนี้ก็เป็นส่วนของกาชามาตรฐานของสามเหลี่ยมสีเหลืองนะแต่ในระบบตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ในกาชาฤดูกาลถ้าเพื่อนๆคลิกที่ลาน S เข้ามาเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าก็จะได้สามเหลี่ยมสีส้มนะครับ ที่แตกต่างจากสามเหลี่ยมสีเหลือง อันนี้ก็คือของของฮีโร่ของเราที่เป็นฮีโร่ตามฤดูกาลนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้นะเป็นตัว character ตามฤดูกาลจะไม่มีอย่างอื่นมาเจือปนแล้วนะครับ สรุปว่าสีส้มเนี่ยเราเก็บไว้เพื่อที่จะเอามาแลกตามฤดูกาลได้ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ซิกมาจะเปิดกาชาให้ดูดีกว่าว่าไอกาชาสีม่วงเนี่ยกับกาชาสีเหลืองเนี่ยมันจะเกลือหรือเปล่า แต่พี่ซิกมาจะการันตีแล้วนะ บอกเลยว่ามี ยี่สิบ ลูกเนี่ยเดี๋ยวซื้อเป็น ยี่สิบ ลูกแล้วก็เปิดได้ครบ แปดสิบ เลยนะครับ การันตีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูสีม่วงดีกว่าว่าเราผจญภัยแล้วเราเปิดสีม่วงเราจะได้อะไรบ้าง พี่ซิกมาจะ skip ไปเลยนะ หกสิบ รอบนะครับ ครั้งแรกไป อ่า ครั้งแรกตัวละครมาแล้วครับ ระดับ เอส อาร์ เป็นตัวหอกนะครับ อ่ะพี่ซิกมาขอกดดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า ในส่วนของลูกบอลสีม่วงก็มีโอกาสได้ เอ เอส อาร์ นะ แต่น้อยมากครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เอง คือเรียกว่าน้อยมากๆนะฮะ ก็อันเนี้ยไม่ใส่ใจมาก แต่ว่าถ้าได้ เอส อาร์ เนี่ยถือว่าเก่งมากเลยนะ ก็กาชาฟรีอ่ะ สีม่วงเนี่ยผจญภัยแป๊บเดียวก็ได้ครบ สิบ อันแล้วครับ ต่อไปรอบที่สองนะครับ ครั้งที่ ยี่สิบ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า อันนี้ไม่ได้ตัวละครนะ จะได้ของระดับ เอส อาร์ เขาก็จะถูกย่อยนะครับ ของที่มีแล้วเขาจะถูกย่อยเป็นวัสดุในการอัปเกรดอาวุธต่อไปนะฮะ อันนี้ครั้งที่สามนะครับ สามสิบแล้ว สามสิบ ก็ยังไม่ได้ตัวละครนะครับ สามสิบ ได้ตัวละครมาหนึ่ง ครั้งที่สี่สิบนะครับ สี่สิบ ได้ตัวละครมาแล้ว เป็นน้องค้อนนะครับ ต่อไปครั้งที่ห้าสิบนะครับ ครั้งที่ห้าสิบไม่ได้ตัวละครนะครับผม ต่อไปครั้งที่หกสิบครับ ครั้งสุดท้าย ครั้งที่หกสิบได้ตัวละครเป็นนักธนูมา อ่า คละตัวเลยนะครับ สังเกตว่า หกสิบ ครั้งได้ เอส อาร์ มาสามตัวด้วยกันนะครับผม ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ตัว เอส อาร์ ถ้าเราอัพอุปกรณ์ไปเรื่อยๆ จน Awake ดาวตันอย่างเงี้ย มันก็แรงมากๆเหมือนกันนะครับผม ถือว่าเป็นอุปกรณ์เริ่มต้นได้ดีเลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือกาชาที่หาฟรีนะ แป๊บเดียวก็หาได้เลยครับ หกสิบ กาชาสีม่วง ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสีทอง อันนี้หายากหน่อย หรือจะใช้เงินเติมซื้อก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีทองกัน จะกดได้สองครั้งนะครับ ครั้งละสิบนะครับ เป็นยี่สิบนะฮะ ครั้งแรกไป ก็สคิปไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ อ่า ทุกคนได้ตัว เอส เอส อาร์ ตอนที่ยังไม่การันตีนะ อันนี้ยังไม่การันตีนะครับ ได้ เอส อาร์ มาแล้วหนึ่งนะทุกคน นะครับ เรียบร้อยนะ แล้วก็ได้ เอส อาร์ มาด้วยหนึ่งตัวนะฮะ โอ้ ถือว่าดีเลยเนี่ย นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะกดอีกสิบครั้ง อันนี้จะการันตี เอส เอส อาร์ แล้วนะครับ ไปฮะ จะเสียตังค์เพิ่มนะ แต่กี้ผมมีสิบเก้าไง ยี่สิบไปครับ ได้แน่ นี่ฮะ เป็นตัวผู้ชายนะครับผม แล้วก็ได้ตัว เอส อาร์ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อ่า เนี่ย เอส อาร์ มาอีกตัวหนึ่งแล้วฮะทุกคน นี่ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวละครให้ดูก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ อาจจะเปลี่ยนอาวุธ ตะกี้ได้ส่วนของตัวนี้มานะครับ แล้วก็ เป็นส่วนของโล่มานะครับ ผมจะใส่อันนี้ดีกว่า แล้วตัวละครใหม่ตัวเมื่อกี้นะครับ ได้เป็นส่วนของ นี่ฮะ ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ผมจะเล่นเป็นตัวผู้ชายดีกว่า ก็ประมาณนี้ครับ ในระบบของกาชาค่อนข้างมีการการันตีที่เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนที่เวลาเราเกลือครับ เอาไปแลกของได้อีกนะฮะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นมิตรเลยนะครับ สำหรับระบบกาชานะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เกมนี้คิดว่ากาชาพอไปได้ไหม ลองพิมพ์ความคิดเห็นของน้องๆ เพื่อนๆมาดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ระบบกาชาวันนี้ขอฝากไว้ด้วย สวัสดีครับ